ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออมรรัตน์ใจสถาพรนะคะ ทำงานเป็นเลขานุการบริษัทอยู่ที่บริษัทอมตะยูจำกัดค่ะ
Compliance หรือว่า Board Meeting คะ
Compliance ค่ะ
Compliance หรือว่า Meeting คะ
Compliance ค่ะ
Compliance หรือว่า Board Evaluation คะ
Compliance ค่ะ
Compliance หรือว่า AGM คะ
Compliance ค่ะ
Compliance หรือว่า Board Orientation คะ
Compliance ค่ะ เหตุผลแล้วก็สาเหตุมันมีให้คิดเยอะหลายแง่มุมมากอะค่ะ ส่วนการอยู่กับบอร์ดเนี่ย ถ้าเราอยู่กับเขาที่เป็นลักษณะที่เราพอจะรู้แล้วว่าแต่ละท่านเนี่ยมีแนวคิดหรือว่ามีข้อกังวลในเรื่องใดๆเนี่ยเราจะสามารถปิด gap ตรงนั้นได้ดีมากกว่าค่ะ แต่ส่วน compliance เนี่ยบางทีมาเป็นไม่ทราบเลยว่าจะเป็นแนวไหนมาบ้าง ซึ่งเราต้องคิดให้มากกว่าเดิมอีกหลายๆแง่มุมอะค่ะ